สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ ก็ วันนี้ก็ทำภารกิจเหมือนเดิมนะครับ มีหน้าที่หาพระมีหน้าที่ดูพระแต่วันนี้ไม่ได้ของแล้วฮะ นะครับวันนี้ไม่ได้ของ นะครับเพราะว่าของก็ ค่อนข้างที่จะมีราคา คือถ้าผมไม่ได้ของวันไหนแต่ว่าของมีราคาแพงนะครับผมสู้ สู้ราคาเขาไม่ไหว นะครับเพราะว่าบางทีเอามาแล้วก็ไม่ได้ราคาอะไรขนาดนั้นเนาะ นะครับก็เลยบางทีก็เหมือนกับว่า ยากขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับทุกอย่างก็ เขาเรียกว่าไง ต้องมีอุปสรรคบ้างนะครับ เราต้องผ่านให้ไปให้ได้นะนะครับ ฉะนั้นในการ ศึกษาในการสะสมพระเครื่องนะครับ เราก็หวังพึ่งพุทธคุณนี่แหละครับ ก่อนออกจากบ้านก็อาราธนานะครับ ให้ปกปักคุ้มครองรักษา นะครับทั้งตัวเองและก็ทั้งครอบครัว นะครับ ให้อยู่ดีมีความสุขนะฮะเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับเนาะ สุขภาพดีมีความสุขแล้วแต่ใจอธิษฐานไปนะครับ ฉะนั้นนะฮะเราก็ต้องมา เอ่อ เขาเรียกว่าไง มาหาสิ่งที่เป็นถึงกับที่พึ่งทางใจนั่นแหละ นะครับเชื่อ นะเชื่อเราถึงได้ชอบนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อนะครับในสิ่งที่ผมดูแล้ว เราเป็นคนพุทธนะเนาะเราก็ต้องเชื่อทางทางพวกประมาณนี้ครับ ฉะนั้นนะฮะในการดูพระเครื่องก็ พิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่าอย่างที่ผมแจ้งไปนั่นแหละ นะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า ว่ามีอะไรบ้าง นะครับประสบการณ์นะครับสำคัญนะครับประสบการณ์ก็สำคัญ นะครับ ฉะนั้นก็ เราก็ต้องค่อยๆสะสมค่อยๆเล่นค่อยๆที่จะศึกษาไปนะครับอ่ะไหนมาดูดิวันนี้ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังบ้าง นะครับ สมเด็จองค์นี้ยังอยู่ นะครับองค์นี้ก็ได้มาแต่เมื่อวานละนะครับแต่ยังอยู่ยังยัง ยังไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่ นะอย่างการเล่นพระสมเด็จเนี่ยนะครับนะครับเราก็ต้องดูพิมพ์พระ นะครับอันดับแรกดูพิมพ์พระก่อนว่าพิมพ์พระเนี่ยนะครับไปทางโซนไหน นะครับพิมพ์พระนี่ไปทางโซนไหน ธรรมชาติความเก่าเป็นยังไงโซนเนื้อหาพระเป็นยังไง นะครับอย่างถ้าโซนเส้นซุ้มอย่างนี้นะครับองค์พระอย่างนี้แขนอย่างนี้นะครับฐานอย่างนี้ นะครับพระเศียรเกตอย่างนี้ประมาณอย่างนี้แล้วก็ตีลงทางโซนทางพระขุมพรหม นะครับก็ พิมพ์พระจะเป็นตัวบ่งบอกว่าจะตีลงวัดไหน นะครับแล้วเราตีลงทางพระขุมพรหมเราก็มาดูต่อว่าพิมพ์แบบนี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์เส้นได้ นะครับ พิมพ์ฐานแซมพิมพ์ฐานคู่นะครับ ก็ว่ากันไป นะครับ ถ้าพิมพ์อย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะ สมเด็จนี่เป็นอะไรที่หลายๆท่านต้อง รู้จัก นะครับหลายๆท่านต้องรู้จักในการเล่นพระเครื่องไม่มีใครไม่ชอบพระสมเด็จนะครับในการเล่นพระเครื่องนี่ทุกๆท่านชอบพระสมเด็จแน่นอน นะครับผมเองก็ชอบผมเองก็ชอบผมก็ห้อยอยู่พระสมเด็จนะฮะ นะครับก็เคยเอาให้ชมใน ผ้าที่เป็นผ้าใช้เป็นผ้าติดกายประจำนะครับเนาะ อี พี ที่ผ่านมานะครับ ผมจำไม่ได้ อี พี ไหนลองลองไปไล่ดูนะครับ นี่ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อย่างนี้ตีทางโซนมาขุมพรมนะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงินนะ องค์นี้ ถ้าเป็นหน้าแบบนี้ นะครับอย่างนี้เป็นรูปหลวงพ่อเงินแน่นอน นะครับอย่างนี้เป็นรูปหลวงพ่อเงินแน่นอนฮะนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แต่ถ้าเป็นนางหน้าหน้าอย่างนี้เขาเรียกว่าหน้านกฮูก นะครับ เขาจะเรียกว่าหน้านกฮูกนะฮะหน้านกฮูกก็ตีทางอาจารย์แจ๊ะ นะครับหน้านกฮูกก็ตีทางอาจารย์แจ๊ะสองสี่เจ็ดสอง นะครับ ถ้ากล่าวถึงหลวงพ่อเงินเนี่ย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านเป็นเกจิที่ได้รับการยอมรับเอ่อเป็นเกจิที่ได้รับการยอมรับนะครับว่า เป็นเพชรน้ำเอกของจังหวัดพิจิตร นะครับ เป็นอมตะมหาเถระแห่งกรุงสยาม นะครับเป็นที่ เคารพนับถือของพุทธศาสนาสนิกชนนะครับ นะ มาตั้งแต่สมัยอดีต นะครับจนถึงปัจจุบัน ก็วัตถุมงคลที่ท่านสร้างก็ยังเป็นที่นิยมแล้วก็ยังแสวงหากันอย่างมากมายนะครับนะครับวัตถุมงคลที่ท่านสร้างนี่ นะครับก็ยังเป็นที่นิยมและแสวงหากันอย่างมากมาย นะครับก็มีอะไรบ้างมีรอยองค์นะครับพิมพ์ขี้ตา นะครับ พวก เหรียญหล่อ พวกเหรียญจอบอะไรประมาณนี้ นะครับจอบเล็กจอบใหญ่อะไรก็ว่ากันไป นะครับ ก็ หลังจากที่ใช้อะไรก็พอมีประสบการณ์ก็เป็นเหมือนกับว่า ผู้ที่มีครอบครองก็ เอ่อหวงแหนอะไรประมาณนี้นะครับใครอยากได้ก็ต้องเหมือนกับว่า ต้องถ้าต้องการเช่าก็ต้องใช้เงินเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแต่อย่างว่านะบางทีเราก็ การใช้เงินเยอะไม่เยอะก็อยู่ที่ อยู่ที่ว่าเราชอบพระกับใครหรอกนะครับ หลวงพ่อเงินท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ นะครับหลวงพ่อเงินเป็นพระเกจิยุคเก่านะ ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งโน่นนะฮะ นะครับผมเคยเล่าหลวงพ่อเงินให้ฟังนะนะครับผมก็เล่าหลวงพ่อเงินให้ฟังไปแล้ว นะครับพอได้ อายุครบบวชก็ อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะฮะได้ฉายาพุทธโชตินะครับ ก็ศึกษาเล่าเรียน ทำวินัย นะครับ วิปัสสนากรรมฐาน นะครับที่วัดชนะสงครามแล้วก็ถวายตัวเป็นศิษย์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนะครับวัดระฆัง นะครับจากนั้นก็กลับไปจำพรรษาที่วัดคงคารามนะครับ ก็กลับไปจำพรรษาที่ บ้านเกิดนะฮะนะครับ ก็พูดง่ายๆฮะท่านก็เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ เก่งมากแล้วก็เป็น หลวงพ่อเงินท่านก็เป็นศิษย์ของ สมเด็จโตท่านหนึ่งเหมือนกันนะนะครับ ถือว่าท่านเป็นพระที่ น่าเคารพนับถือค่อนข้างมากวัตถุมงคลท่านนี่แพงมาก นะครับวัตถุมงคลแพงมากนะแล้วก็การสร้างหลวงพ่อเงินก็เขาเรียกว่าไง นะครับ รุ่นสองสี่ ตั้งแต่สองสี่กว่า นะครับแล้วก็ที่มาโด่งดังอีกทีก็ สองห้ากว่าสองห้าหนึ่งห้าอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ที่ผมถืออยู่นี่คือ เอ่อเป็นพิมพ์หน้านกคู่ของอาจารย์แจ๊ะ นะครับเป็นพิมพ์หน้านกคู่ของอาจารย์แจ๊ะสอง สองสี่เจ็ดสอง อาจารย์แจ๊ะก็เป็นเอ่ออดีตเจ้าวาดวัดบางคลานนะครับ วัดที่หลวงพ่อเงินท่านได้แยกตัวจากวัดบางคลานใต้มาสร้างไว้นะฮะซึ่งก่อนนั้น อาจารย์แจ๊ะก็อยู่ที่วัดบางคลานใต้แล้วก็ตามหลวงพ่อเงินมาอยู่ที่วัดใหม่ภายหลัง นะครับอาจารย์แจ๊ะท่านก็เป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อเงินท่านหนึ่งนั่นแหละ นะครับอาจารย์แจ๊ะนี่ก็ถือได้ว่าเป็นยอดเกจิอาจารย์ นะครับของวัดบางคลานนะนะครับเกี่ยวกับด้านการสร้างพระเครื่อง นะครับ ท่านหามวลสาร นะครับ เอ่อเขาเรียกว่าไงมวลสาร เอามาผสมประสานเนื้อพระไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อโลหะเนื้อดินเนื้อผงนะอาจารย์แจ๊จะค่อนข้างจะชำนาญนะครับ หลวงพ่อเงินจะชำนาญด้านคาถาอาคมพลังจิต นะครับ เพราะเป็น ท่าน ท่านจะศึกษาแนวทางพวกวิปัสสนา นะครับอาจารย์แจ๊จะเป็นผู้สร้างรูปจำลองพระทั้งเนื้อโลหะเนื้อดินเนื้อผง นะครับแล้วหลวงพ่อเงินปลุกเสกว่างั้นเถอะนะครับเนาะอาจารย์แจ๊เป็นเป็นคนทำหลวงพ่อเงินเป็นคนปลุกเสก นะครับก็คู่คู่กันนะครับก็คู่คู่กัน นะครับ หลวงพ่อเงินจะมีเขาเรียกว่าไงหลวงพ่อเงินจะอาวุโสมากกว่าอาจารย์แจ๊นะ อาจารย์แจ๊ท่านจะเป็นเจ้าอาวาสวัดบางคลานต่อจากหลวงพ่อเงินนะฮะ นะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดบางคลานต่อจากหลวงพ่อเงินแต่ทั้งสองท่านนะครับทั้งทั้งทั้งหลวงพ่อเงินทั้งอาจารย์แจ๊ท่านก็เป็น ชาวบางคลานทั้งคู่นั่นแหละ นะครับก็ถือว่าอาจารย์แจ๊ก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงินท่านหนึ่งเหมือนกัน นะครับฉะนั้นพระเครื่องของของอาจารย์แจ๊นี่ก็ถือว่าใช้แทนพ่อเงินได้เหมือนกัน นะครับใช้แทนหลวงพ่อเงินได้เหมือนกัน นะครับพวกนี้พิมพ์หน้านกฮูกนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์หน้านกฮูก นะครับคือ ผมก็จะเล่า คร่าวๆนะฮะเล่าคร่าวๆเพราะว่า เอ่อบางทีเขา เกจิถือมาเกจิเดียวแล้วบางทีก็ ค่อนข้างที่จะ หลายๆอย่างหลายๆมุมนะครับ เนาะ แล้วก็ องค์นี้ก็จะเป็นโซนทาง ปิดตาทางสายวัดสะพานสูง นะครับถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นทางสายวัดสะพานสูงนะหลวงพ่อทองสุข นะครับอย่างนี้ก็หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง นะครับเป็นอะไรที่ จริงๆแล้วสายหลวงพ่อทองสุขก็ ดีนะครับดียังไงฮะก็ ท่านเป็นพระที่ คือในการสร้างพระแต่ก่อนเราต้องยอมรับว่าเจตนาในการสร้างค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์นะครับฉะนั้นนะฮะ พระเครื่องในการทำค่อนข้างจะมีความตั้งใจ นะครับตั้งใจทำก็เหมือนกับว่า พุทธคุณก็ค่อนข้างที่จะแรงนะจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กิน หรือว่าหลวงพ่อทองสุขก็ช่างนะครับนะครับของวัดสะพานสูงนี่ผมถือว่าดีทั้งนั้น นะครับอย่างนี้ก็ตีทางหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดสะพานสูง นะครับปิดตาก็เมตตามหานิยมแล้วฮะเมตตามหานิยมโชคลาภอยู่แล้วพระปิดตา นะครับก็ปิดตาผมได้กับผมก็มีหลายองค์นะนะครับองค์นี้เป็นปิดตากะลาแกะนี่เป็นเนื้อกะลา นะครับปิดตากะลาแกะนะครับองค์นี้เป็นเนื้อกะลาฮะ นะครับพวกนี้พวกนี้เขาใช้ก็จะใช้เป็นกะลาตาเดียว นะครับ องค์นี้เป็นปิดตากะลาแกะ นะฮะ <coughs> ส่วนเอ่อ ผมได้อะไรอีกนะครับที่ยังไม่ได้ให้ดูนี่ก็จะมีองค์นี้ องค์นี้ก็หลวงปู่ทวด นะครับองค์นี้ก็หลวงปู่ทวด นะครับพวกนี้ก็เป็นเนื้อว่านนะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับอย่างนี้ก็เป็นเนื้อว่าน นะครับ สมเด็จ นางกำแพงถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นพระนางกำแพงแล้วถ้าพิมพ์อย่างนี้จะเป็น นางกำแพงเพชรนะครับเขาเรียกว่านางกำแพง นางกำแพงเนี่ยนะครับ จะขึ้นเยอะหน่อยนะครับนางกำแพงกำแพงนี่นะครับจะขึ้นเยอะหน่อย ถ้าเทียบก็เทียบกับถ้าเทียบทางสายลำพูนก็จะเหมือนกับพระคงฮะนะครับจะขึ้นจะขึ้นหลายๆกุนะครับนางกำแพงก็เช่นกัน ไปเจอกูในส่วนใหญ่ก็จะเจอนางกำแพงอยู่กูนั้นเหมือนกัน นะครับอย่างนี้เป็นนางกำแพงเพชร นะครับ ก็โอเคนะนะครับโซนพระก็ดูมันดูสนุกดี นะครับถ้าอย่างนี้ละฮะอย่างนี้เป็นพิมพ์นิยม นะครับอย่างนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมละ นะอย่างนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมละ นะครับถ้าอย่างนี้ก็ เอ่อตีลงทางยุคหลวงพ่อเงินนะครับอย่างนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะครับหลวงพ่อเงินนี่นะครับพุทธคุณนี่นะฮะเด่นทางคงกระพันสายเหนียว นะครับเด่นทางคงกระพันสายเหนียวหลวงพ่อเงินนี่ นะครับแล้วชื่อท่านก็เป็นมงคลฮะนะฮะเสริมทางโชคลาภเงินทองด้วย นะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเสริมทางโชคลาภเงินทองด้วยนะฮะ นะครับ ถ้าพิมพ์แบบนี้นะครับอย่างนี้ต้องคงต้องตีลงทางหลวงพ่อสังนากันตมนะครับ หลวงพ่อสังนากันตมหลวงพ่อสังนี่ก็เป็นพระเกจิทางสายอีสานนะครับที่ค่อนข้างจะเก่งมากเลยหลวงพ่อสัง นะครับ เนาะ เอ่ออะไรอีก นะครับ ประมาณนั้นแหละมั้ง นะครับประมาณนั้นแหละ นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็เอาให้ดูซะเยอะแล้วนะครับองค์นี้ก็เสือ นะครับเสือนี้ก็เสือพิมพ์หลวงพ่อวงฮะนะครับเสือพิมพ์หลวงพ่อวงนั่นแหละวัดปริวาสนะครับหลวงพ่อวง นะครับหลวงพ่อวงผมเคยเล่าให้ฟังนะหลวงพ่อวงท่านนับถือหลวงพ่อปานมากท่านก็เลยสร้างเครื่องรางเป็นรูปเสือ นะครับท่านนับถือหลวงพ่อปานค่อนข้างมากนะก็เลยท่านท่านก็เลยสร้างเครื่องรางเป็นรูปเสือ นะครับองค์นี้ก็เป็นทางวัดปราสาทนะครับถ้าพิมพ์อย่างนี้เป็นวัดปราสาทบุญญาวาส นะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ก็คงประมาณนี้แหละมั้งครับ นะครับคงประมาณนี้แหละ พระ ส่วนใหญ่แล้วก็ เคยเอาให้ดูแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้พระมาใหม่นะครับพระที่เอาให้ดูวันนี้ก็ เป็นพระที่ มีอยู่แล้วได้มาอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็ อาจจะมาเล่าให้ฟังอีกสักองค์สององค์สามองค์อะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ ฉะนั้นนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ นะครับ ผมก็ เอ่อหาพระทุกวัน นะครับหาพระทุกวันหาดูพระตลอดแหละ นะครับเพื่อที่จะได้มาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับพระ อะไรเป็นอะไรนะครับแบบนี้เขาเรียกพระอะไร นะครับประวัติที่มาแบบไหนอะไรประมาณนี้ นะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับผมเซียนตัวใหญ่ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่ะสุดท้ายนี้ผมก็ ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ คลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะให้ทุกท่านนะฮะสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ คลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ